สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตพื้นที่ landscape หลังบ้านนะคะ ที่ได้เตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกดอกไม้นะคะ ก็วันนี้นะคะแมคโครเข้าอีกวันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะสภาพยังไม่ได้อาบน้ำหลังจากที่แมคโครเพิ่งกลับนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้ได้งานอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะตอนเย็นนะคะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ คือแบบ โชคดีมากเพราะว่าอยู่ข้างนอกทั้งวันเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะคะ ดูมุมกว้างนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ให้แมคโครนะคะปรับถนนนะคะ เพราะว่าต้องการความโค้งนะคะ ก็เลยให้เขาช่วยจัดการ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถนนตรงนี้นะคะจะเป็นเป็นเนินนะคะ แล้วก็เป็น slope ลงมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็วิธีการบอกเขาก็คือใช้เนี่ยนะคะสายยางแล้วก็วางเป็นคร่าวๆให้เขาดูนะคะ เพราะว่าตรงนี้ด้านหน้าแปลงผักนะคะ จะปลูกดอกไม้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ บ่อน้ำนะคะ ตัวนี้ ก็ซื้อพลาสติกมาแล้วนะคะ แต่ว่าช้าไปประมาณสองอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ฝนลงแล้วก็คือมันก็แฉะตลอดเวลาค่ะ ตรงเนี้ย แล้วตอนนี้วัชพืชเริ่มขึ้นแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าตรงเนี้ยจะทำเดือนธันวาหรือว่าช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ต้องรอให้แห้งสนิทจริงๆ แล้วถึงจะทำอะค่ะ สำหรับแมคโครนะคะ วันนี้ก็มาปรับเนินตรงนี้นะคะ ให้อ่าเนินเขาแบบนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตอนแรกจะแบนไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แม่เขาซื้อต้นไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของแม่นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนินจะนูนทางโน้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆสลบลงมาเนี่ยนะคะ เขาก็ไปเลือกต้นไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เขาชอบสวนสไตล์อิตาลีนะคะ ก็จะพยายามทำต้นไม้ไทยให้มันออกเป็นสวนอิตาลีนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะทำได้ไหม ในส่วนของถนนก็ให้เขาปรับนะคะ ปรับให้เรียบนะคะ ก่อนหน้านี้มันไม่เรียบ แล้วก็ท่อน้ำแตกนิดนึงตรงนั้นนะคะ ก็เปียก หน้าแปลงผักก็ จัดการเคลียร์วัชพืชนะคะ ตรงนั้นก็คือทิ้งทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปลูกดอกนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือปลูกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จัดการวัชพืชไปด้วยระหว่างที่ปลูกไปนะคะ เพราะว่าอาจจะปลูกไม่ได้เร็วมากนะคะ วัชพืชก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องจัดการไปตามเท่าที่ทำได้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ